ตัวบนเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 545 800 วัตต์แบรนด์มีมอกด้วยนะ ลูกค้าไปขับ 10 ตู้ 12 นะ ตู้ 12 ก็คือตู้แบบเนี้ย ตู้ 12 นิ้วนะ ได้ 4 ใบเลย สามารถขับได้ 4 ใบเลยนะ 800 วัตต์ NK 165 ตัวนี้พระเอกเลย ตัวนี้จะ1,000 วัตต์ ที่เฮียต้อยใช้อยู่นะ 15 นิ้วโครงปั๊มดอก 500 วัตต์ ตู้ sub เลยนะตู้อย่างเงี้ยที่เฮียต้อยทำ4คูณ4อยู่4คูณ4ก็คือดอก 4 ดอก 4 ใบนี่แหละนะที่เฮียต้อยทำอยู่ ลูกค้าทำ2ใบก็ได้ 4 ใบก็ได้ ตัวใหม่นะเป็น4 channel เลยฮะเป็น4 channel ลูกค้าจะต่อสเตอริโอก็ได้ ถ้าลูกค้าซื้อไปโรงงานก็จะมีสาย XLR แถมไปให้ 2 เส้นนะต่อ parallel ก็ได้ ต่อสเตอริโอก็ได้ ตัวนี้จะเป็น 1,200 วัตต์ ได้ตู้ 4 ใบ ตู้ 15 นิ้ว 4 ใบนะ ลูกค้าสบายๆเลยนะ ที่เฮียต้อยทำอยู่ 4 ใบ 18 18 ก็ได้ 2 ใบนะ 2 ใบข้างละใบ 18 โครงปั๊มนะ ลูกค้า NK 36 1,200 วัตต์นะ แบรนด์นากาชิ NK ตัวนี้ก็จะขับ 18 18 โครงปั๊มนะ โครงปั๊มได้ 4 ใบ โครงหล่อได้ 2 ใบ X8 นี่ 1,800 วัตต์นะที่เฮียต้อยทำแม่เหล็ก 2 ก้อนอยู่ 1,800 วัตต์โครงหล่อทำโครงหล่ออยู่ 4 4คูณ4เลย 4 ใบอ่ะ 4 ดอกนะ ก็ 1,800 วัตต์ ตัวนี้รับประกันลูกค้า 2 ปีนะเป็นรุ่น 545 นะด้านหลังก็ลูกค้าจะมีพัดลม สายโอสาย Speakon หัว Speakon นะ ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon มีหัวสายเปลือยก็ได้ลูกค้าก็เสียบเข้าไปเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณก็จะเป็นสาย jack phone อ่ะ สายไมค์นะ ถ้าลูกค้าไม่มีสายลูกค้าก็เป็น XLR ก็ได้นะ165นี่ก็ จะมีพัดลมได้ 2 ตัวนะ พัดลม 2 ตัวที่ลูกค้าเห็นเนี่ยลูกค้าจะเห็นตัวเดียวนะ แต่จริงๆเฮียต้อยจะมีไว้ข้างในอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะเป่าตัวนี้ดูดนะพัดลม 2 ตัวเลย ลูกค้าสายสัญญาณเนี่ยลูกค้าเลือกได้เลย jack phone ก็ได้ แล้วก็สายหัวจำปาก็ได้นะ สายหัวจำปาก็ได้ รุ่นเก่าก็ใช้หัวจำปากัน อันนี้หัว Speakon ตัวนี้ก็จะเป็นสายเปลือยก็ได้ ถ้าลูกค้าไม่มีหัว Speakon ลูกค้าสามารถไปใช้สายเปลือยเสียบเข้าไปได้เลย บวกลบด้านซ้ายด้านขวานะ บวกเป็นบวกลบนะ อันนี้ก็เวลาลูกค้าไปใช้นะ สวิตช์นี่สำคัญนะ ลูกค้าต้องเอาไว้ตรงกลางนะเนี่ยสวิตช์เนี่ย ลูกค้าเอาไว้ที่สเตอริโอตรงกลางเลยเสียงจะออกซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะ รุ่น Turbo S Turbo S เนี่ยลูกค้า Turbo S ก็ลูกค้าเห็นหลายๆรูเนี่ยลูกค้าให้ parallel parallel ก็ลูกค้าที่สวิตช์ตัวเนี้ยก็ลูกค้าไว้ตรงกลางเลยฮะ parallel นะกับแผ่นปิ้งข้างในจะต้องอย่าเชื่อมต่อกัน เชื่อมต่อไว้แล้วลูกค้าต่อ parallel parallel ก็หมายถึงว่าลูกค้าจะใช้ลูกบิดแค่2ตัว ลูกบิด2ตัวก็สัญญาณออกมา4นั่นแหละแต่ลูกค้าปรับได้ลูกบิด2ตัว แต่ลูกค้าเอาสายสัญญาณสาย XLR นะ XLR ที่จาก pre เข้าสายสัญญาณที่2นะกับสายสัญญาณลูกค้าดูในคลิปได้สัญญาณที่2กับ4นะถ้าลูกค้าต่อเป็นสเตอริโอลูกค้าก็บิดมาเป็นที่เลื่อนไปที่สเตอริโอเลยตุ๊ด เลื่อนไปให้สุดเลย สายที่ โรงงานที่แถมไปให้นะลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปที่สัญญาณที่1เอามาเข้าสัญญาณพ่วงเข้าที่สัญญาณที่ ที่ 2 อันนี้ก็จะเหมือนกันทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกันเลยนะสายสองเส้นทำเหมือนกันเลยเอาสายสัญญาณเนี่ยเอามาเข้า channel ที่1 channel ที่ 1 กับ channel ที่2นะเพราะว่าสเตอริโอเราพ่วงแล้วนะพ่วงกันแล้วอย่างนี้ ลูกค้าก็จะได้เป็นสเตอริโอสเตอริโอก็ไม่ถึงว่าลูกค้าก็จะใช้ลูกบิดได้ 4 ตัวเลย NK 36 1,300 วัตต์ก็รายละเอียดก็คือ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะสายสัญญาณลูกค้ามันจะมี 2 แบบนะสายสัญญาณ ตัวนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณตัว สายสัญญาณตัวนี้นะจาก cross และจาก pre มาเข้าสายสัญญาณนี่ได้เลยแต่อันนี้สัญญาณตัวล่างลูกค้าเอาไว้พ่วง power เอาไว้สำหรับพ่วง power ไปนะลูกค้าก็มาเข้าที่ตัวบนเนี่ยเข้าที่ตัวบนซ้ายขวาเลยนะพัดลมก็จะมี 2 ตัวแรงๆเลยนะ ถ้าบิดนะลูกค้าบิดก็ถ้าลูกค้าใช้ power ตัวนี้ทำ sub bass อย่างเดียวนะ ถ้าลูกค้าบิดลูกค้ากดเข้าไปให้หมดเลย กดเข้าไปให้หมดเลยนะ ลูกค้าตั้งความถี่ซ้ายขวา ความถี่ลำโพงซ้ายลำโพงด้านขวา ลูกค้าก็ที่เฮียต้อยปรับอยู่ก็ประมาณบ่ายโมงนะลูกค้าลองปรับดูนะลูกค้าไม่ชอบเบสหนักๆก็เบสธรรมดามันก็ดีอยู่แล้วนะลูกค้าก็ไม่ต้องไปกดมัน นะลูกค้าไม่ต้องไปกดมัน ตัวนี้ตัวล่างนี่ก็รับประกันให้ลูกค้า 2 ปี X8 นี่ก็ไม่ X8 นี่ก็ที่ลูกค้าเห็นนี่นะ อันนี้เป็นฟิวส์เป็นฟิวส์นะถ้าฟิวส์ตัดเนี่ยมันจะเป็นฟิวส์หลอดแก้ว ถ้ามันขาด ถ้าไฟช็อตมันตัดลูกค้าเอาไขควงหมุนออกมาเลย จะเป็นหลอดแก้ว ไปซื้อตามร้านขายร้านตามร้านไฟฟ้า 30 แอมป์ใส่เข้าไปฮะใส่เข้าไปได้เลย อันนี้ก็เป็นสายลำโพงนะสายเปลือยลูกค้าก็สามารถไม่มีหัว speakon นะลูกค้าก็มาใช้สายเปลือยได้เลยนะสายเปลือยได้เลยเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปข้างรูข้างๆแล้วบิดให้แน่น ถ้าลูกค้าใช้หัว speakon ลูกค้าก็เข้าหัว speakon แต่ลูกค้าซื้อไปนะลูกค้าต้องสวิตช์ล่างนะลูกค้าก็เอาขึ้นไปเลยฮะเอาขึ้นไปให้สุดเลย ข้างบนนี่ก็เอาขึ้นไปให้สุดเลยนะเอาขึ้นไปให้สุดเลยนะเบสก็จะได้แรงๆ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณนะสายสัญญาณจาก cross จาก pre เข้ามาเลยมันจะ XLR อย่างเงี้ยนะสายสัญญาณด้านซ้ายด้านขวา แต่ว่าไอ้สายสัญญาณตัวนี้มันเอาไว้สำหรับพ่วงนะพ่วง power เขาเรียกว่าพ่วงเอาพ่วง power ก็จะเป็นพ่วงไปลูกค้าเข้านี่เลยนะ รุ่น 545 นะลูกค้า 800 วัตต์นะรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเก็บเงินปลายทางได้นะ ราคาอยู่ที่ 3,000 3,690 3,690 ก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ เก็บเงินปลายทาง165ก็1,000 วัตต์นะ1,000 วัตต์15,000 วัตต์ ราคาก็อยู่ 4,990 ตัวนี้อยู่ที่ 4,990 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทาง เป็นรุ่น Turbo S 4 Channel ฮะรับประกันลูกรุ่นนี้รับประกันลูกค้า 2 ปี ก็คือ 6,990 6,990 ก็คือเป็นตัวใหม่นะ ก็ 4 Channel เลย ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางแบรนด์นากาชิ ถัดมาก็จะเป็นตัว 36 3,200 วัตต์ ก็ราคาก็อยู่ที่ 8,990 8,990 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทาง ถัดมาก็จะเป็นรุ่น X8 ตัวนี้รับประกันลูกค้า 2 ปีเลยนะ 1,800 วัตต์ 1,800 วัตต์นี่เต็มนะลูกค้าไม่เกินไม่ขาดนะ ก็อยู่ที่ราคา 14,900 14,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทาง